จงเป็นคนแก่ที่มีความสุข จงเป็นคนแก่แต่ก็มีความสุขแบบไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานก็อยู่ได้ อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปไวมากในทุกวันนี้ ในหลายๆประเทศนั้นเริ่มเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ หากเป็นเช่นนั้นคงจะต้องพึ่งพาลูกหลานไปตลอด เห็นจะไม่ได้แน่ พอเราแก่ตัวลงทุกๆคนนั้นจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะสามารถอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานและพึ่งพาตัวเองได้ 1. อายุมากแล้วต้องใจกว้าง และเราเองก็แก่แล้วไม่ต้องเคร่งครัดอะไรมากมาย ต้องใจกว้างเข้าไว้ จงมองโลกในแง่บวก เราจะกินอะไรก็กิน อยากใส่อะไรก็ใส่ไป ไม่ต้องกลัวการใช้เงิน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่ควรใช้เงินกับตัวเองบ้าง ถ้าไม่ใจกว้างกับตัวเอง เมื่อสิ้นใจ เงินก็เอาไปไม่ได้นะ 2. การไม่มีความกังวล เราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวล ส่วนเรื่องของลูกๆ อะไรที่คุณพอที่จะช่วยได้ก็ช่วยไปละกัน และส่วนอะไรที่อยู่นอกเหนือนั้น หรือไม่ต้องการให้คุณช่วย ก็ไม่ต้องกังวลไป อย่าเข้าไปก้าวก่ายชีวิตเขามากไป แก่แล้วจัดการเรื่องของเราก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งมาก เพราะจะยิ่งทำให้ตัวเองลำบาก 3. อายุมากแล้วควรมีสุขภาพที่ดี เพราะการมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง คือสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อเราอายุเยอะแก่ตัวยิ่งสำคัญ เพราะสุขภาพที่แข็งแรงมันดีต่อการใช้ชีวิตมาก จงกินอาหารที่มีประโยชน์ นอนให้เพียงพอ เมื่ออายุมากขึ้นสนใจเรื่องของผู้อื่นให้น้อยลง เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพที่ถูกวิธี ชีวิตคุณจะได้มีความสุขสนุกด้วยสิ่งที่ทำ 4. ต้องอยู่ด้วยตัวเอง เพราะเมื่อคนเราแก่ก็ต้องย่อมพึ่งพาตัวเอง เพราะลูกไม่สามารถอยู่กับเราได้ไปตลอด อย่าเอาความหวังที่ให้ลูกดูแลไปฝากไว้ที่เขา เพราะลูกๆนั้นก็มีงานที่ต้องรับผิดชอบ หากทิ้งภาระไว้ที่เขาก็เพิ่มความกดดันให้กับเขาอีก และเวลาคุณไปอยู่กับลูก ก็มักจะพูดเรื่องที่ไม่ควรพูด สู้อยู่ที่บ้านของคุณเองดีกว่า และสิ่งที่สำคัญอย่ารีบแบ่งสมบัติให้ลูกเร็วไปนะ เพราะของพ่อแม่ยังไงมันก็เป็นของลูกเสมอ แต่ว่าของลูกยังไงซะก็เป็นของลูกจำไว้นะ 5. ทำชีวิตให้มีสีสัน เพราะมันจะทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยเสียงเพลง เต็มไปด้วยความสดใส จงทำอะไรที่น่าสดใสผ่อนคลายอารมณ์ ยิ้มแย้ม ปล่อยปัญหาและความทุกข์ไปบ้าง ทำตัวเองให้มีความสุข เพราะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว 6. การไม่ทวงบุญคุณคน แก่ตัวไปแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณเคยช่วยใคร คนอื่นทำดีกับคุณแค่ไหนก็ปล่อยผ่านไปเถิด แค่รู้เพียงตัวคุณก็พอ เช่น ถ้าลูกๆเขาขอให้คุณไปช่วยดูหลานๆก็อย่าได้หงุดหงิด ไม่ต้องไปบ่นต่อหน้าหลานว่าลำบาก เพราะว่าตัวคุณเองอยากทำก็ทำไป แต่หากไม่เต็มใจที่จะทำก็แค่หาข้ออ้างไปก็แค่นั้นแหละ ขอขอบคุณบทความ Forward Line จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี kinemaster ค่ะ